ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับผม วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ครับ วันนี้ก็ฝนตกหนักครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ผมก็มาอยู่หาอยู่หากินครับ วันนี้ก็มาหาปลาครับผม วันนี้ก็ได้ปลามาสามตัวครับ เป็นปลานิลครับ นี่ครับท่านผู้ชม ได้ปลานิลมาสามตัวครับ พอดีก็เวลาก็ 5 โมงเย็นแล้วครับผม ก็ฝนตก ตกหนักเลยครับผม วันนี้ผมก็นั่งนะครับ กางร่มครับ รอฝนหยุดตกก่อน ผมจะเดินทางกลับบ้านนะครับท่านผู้ชม เลยกลับบ้านไม่ทันครับ โอ้ย เปียกหมดแล้วครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้ปลานิลมาสามตัวครับ รอให้ฝนหยุดตกก่อนครับ ผมจะเดินทางกลับบ้านครับ วันนี้ผมออกมาช่วงบ่ายครับ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรครับท่านผู้ชม เลยผมก็หาตกเบ็ดตกปลาครับ เลยได้มาสามตัวครับ วันนี้ก็จะทำเมนูทอดกับตำส้มครับผม เหมือนเดิมครับ จะรอให้ฝนหยุดตกก่อนครับ จะเดินทางกลับบ้านครับ ไม่รู้ว่ามันจะหยุดตกตอนไหนครับ อันนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วครับผม อุปกรณ์ก็เปียกหมดเลย ทีนี้ผมเอาร่มมากางด้วยครับผม ท้องฟ้าไม่เปิดเลยครับ อาจจะอีกนานครับ อาจจะหยุดตกอะ บรรยากาศแบบนี้เนาะ คนที่ทำงานอยู่ไกลครับผม คิดถึงบ้านเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ฝั่งนั้นก็เป็นแพครับ ฝั่งนี้ก็ เขาเลี้ยงปลาครับ เป็นกระชังครับ เลยมา ซ้ำหมายเดิมครับเมื่อวานก็ได้มา8ตัว วันนี้ก็ได้มา3ตัวครับ วันนี้ก็น้ำอาจจะแดงครับ ปลากินหญ้าครับวันนี้ครับ เมื่อวานก็มีแต่ สายประมาณ4มือ4นิ้วมัน5นิ้วครับ เมื่อวานได้มา8ตัว วันนี้ได้มา3ตัว วันนี้มันกินยากตั้งแต่เมื่อวานครับ เมื่อวานเชิงได้ตัวแต่วันนี้ก็โอ้โห เอาเรื่องเลย3ตัวก็หลายชั่วโมงเลยครับผม ถูกต้องครับ วันนี้ก็รอให้ฝนหยุดตกก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ ดูด้านหน้าด้วย ท้องฟ้ายังไม่เปิดเลย นี่ก็เวลา5 โมงกว่าแล้ว อย่างน้อยเราก็ยังได้ปลาไปทอดกินครับปลานิลเป็นหมายธรรมชาติ วันนี้ก็จัดเมนูเดิมครับ เมนูเดิมครับ เมื่อวานก็ทอด กินกับ ตำส้มครับโอ้โหอย่างอร่อยเลย แต่มันเข้ากันดี วันนี้ก็ต้องไปจัดใหม่ครับ ลมแรงนะครับผม โดย ยอดต้นไผ่ครับ ลมแรง ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผม ก็ฝากติดตามช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม ก็ท้ายคลิปลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านได้ไหมเนาะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ปิดคลิป Let's go.